ขึ้นพระธรรมเล่มใหม่นะพระธรรมยากอบนะครับวันนี้หัวข้อจุดยืนที่มั่นคงนะครับยากอบบทที่1ข้อที่1ถึงข้อที่27นะครับพี่น้องเราจะมีจุดยืนที่ มั่นคงได้อย่างไรเราจะมาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับวันนี้มีคำสั่งหลายคำสั่งแล้วก็มี มุมมองทัศนคติ หลายด้านนะครับให้กับเราเนาะ ก่อนที่เราจะไปถึง การอ่านนะครับเราจะมาดูด้วยว่า พระธรรมยากอบเนี่ยนะครับเป็นพระธรรมมีจุดประสงค์อย่างไรนะครับ จุดประสงค์ของพระธรรมยากอบ ยากอบเขียนจดหมายฉบับนี้เพื่อหนึ่งนั่นคือหนุนใจผู้เชื่อชาวยิวนะที่กำลังทนทุกข์ยากลำบากนานาประการอันเป็นการทดสอบความเชื่อของพวกเขานะครับ อ๋อพี่น้อง ลืมแก้ลืมเปลี่ยนตรงนั้นนะ อันนั้นเป็นของเดิมนะ ปิดไปก่อนนะต้องขออภัยนะ แล้วก็ จุดประสงค์ ที่สองก็คือแก้ไขความคิดผิดๆที่เกี่ยวกับลักษณะความเชื่อที่นำไปสู่ความรอดนะครับแล้วก็สามก็คือเตือนสติและสอนให้ผู้อ่านเนี่ยรู้เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติที่แสดงความเชื่อออกมาเป็นชีวิตนะ ถ้า พูดอีก สั้นๆก็คือว่าเป็นพระธรรมที่ ให้ความเชื่อเนี่ยออกมาเป็นการกระทำก็คือความเชื่อที่มีชีวิตนะครับ แล้วก็ โครงเรื่องนะของพระธรรมเล่มนี้นะครับก็มี3เรื่องก็คือบทที่1ถึงบทที่1เนี่ยพูดถึง ศาสนาแท้นะ โครงที่2ก็คือเรื่อง2ก็คือความเชื่อแท้ แล้วก็3ก็คือ ปัญญาแท้นะครับเนาะมีทั้งหมด5บทนะครับพระธรรมยากอบเขียนขึ้นประมาณปีค.ศ. 45 ถึง 49 นะครับไม่น่าจะเกิน50นะเป็นช่วงเวลาที่ มีก่อนที่จะมีการประชุม สภา ในกรุงเยรูซาเล็มนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นก็มีผู้เชื่อที่เป็นชาวยิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับการเพิ่มขึ้นของผู้เชื่อเนี่ยก็ทำให้ก็ต้องมีการทำความเข้าใจว่าข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เนี่ยนะให้ผู้เชื่อที่เป็นชาวต่างชาติที่ไม่ใช่เป็นชาวยิวเนี่ยนะต้อง ดำเนินชีวิตในความเชื่ออย่างไรนะครับก็มีการประชุมกันแต่การบันทึกพระธรรมเล่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ก่อนที่จะมีการประชุมตรงนั้นนะครับ ยากอบเป็นผู้เขียน พระธรรมเล่มนี้นะครับยากอบเป็นน้องของพระเยซูนะไม่ใช่ ยากอบคนที่เป็นอัครสาวกของพระเยซูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ ข้อที่1นะครับ จากยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าถึงคน12เผ่าที่กระจัดกระจายอยู่นั้น สวัสดีพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่อง น่ายินดียิ่งนะพี่น้องครับพระธรรมยากอบเป็นพระธรรมที่เขียนถึง คนยิวนะ12เผ่าแล้วก็ถึงผู้เชื่อทุกคนนะ จุดที่แตกต่างจากจดหมายอื่นที่เราเห็นนะในพระธรรมเนี่ยนะ โดยทั่ว ฉบับอื่นๆเนี่ยเขาเจาะจงไปที่กรุงโรมไปที่เอเฟซัสไปที่ฟิลิปปีหรือไปที่บุคคลนะโดยตรง แล้วก็กระจายไปแต่ในพระธรรมเล่มนี้เขียนไปแบบกว้างมากก็คือ12เผ่านะคนยิว12เผ่า เป็น พระธรรมที่ มี จุดประสงค์เป้าหมายให้กับ ผู้อ่านที่กว้างนะครับแต่ ทั้งหมดก็เป็นพระธรรมที่ในเวลานี้เราก็ได้ใช้เป็นบรรทัดฐานในการใช้ชีวิตนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้านะครับข้อที่2ยากอบใช้คำว่าเมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆนะ ขอให้ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ตรงนี้ เมื่อพบกับการทดลอง นะกำลังสื่อกำลังบอกว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยต้องเจอกับการทดสอบการทดลองแน่นอนเจอกับความยากลำบากแน่นอนนะ ไม่ได้ใช้คำว่าถ้านี้อาจจะไม่เจอก็ได้นะแต่ตรงนี้เมื่อก็คือหมายว่าต้องเจอเมื่อใดนะเวลาใดเวลาหนึ่งก็ต้องเจอขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี นะการทดลองใจคำว่าการทดลองใจเนี่ยนะครับหมายถึงการถูกข่มเหงหรือความยากลำบากที่มาจากโลกหรือซาตานนะผู้เชื่อต้องเผชิญกับความทุกข์ นะยากด้วยความยินดี นะครับเพราะการทดสอบ จะทำให้เกิดความเชื่อที่อดทนบักบั่นแล้วก็ลักษณะที่พิสูจน์แล้ว และความหวังใจที่เติบโตขึ้นนะครับความเชื่อของเราก็เติบโต เต็มที่เมื่อเผชิญกับความยากลำบากนะและการต่อต้านการข่มเหงนะครับ ยากอบเรียกความยากเหล่านี้ว่าการทดสอบความเชื่อนะบางครั้งพระเจ้าก็ ให้ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นกับเราเพื่อที่จะทดสอบความเชื่อของเรานะเพื่อที่จะทดสอบความแข็งแกร่งในความเชื่อของพวกเราฉะนั้นเมื่อเราเผชิญกับ การทดลองการทดสอบขอให้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าเมื่อเจอแล้วเราก็จะผ่านนะครับข้อที่3นะครับเพราะพวกท่านรู้ว่าการทดสอบความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน นะมีความอดทนมากขึ้นนะข้อที่4และจงให้ความทรหดอดทนนั้นมีผลอย่างสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์และดีพร้อมโดยไม่ขาดสิ่งดีใดเลยหมายความว่าชีวิตของเราเนี่ยผ่านการทดสอบแล้วพร้อมที่จะถูกใช้งานใน รูปแบบต่างๆพร้อมที่จะ รับใช้พระเจ้าตามพระประสงค์ของพระองค์ ที่จะไม่ขาดคุณสมบัติใดๆที่จะไม่พร้อมนะ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่สมบูรณ์นะคนที่สมบูรณ์สะท้อนทัศนะในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการเติบโตเป็นผู้ใหญ่หมายถึงสมรรถภาพที่ถูกต้องกับพระเจ้า ซึ่งเกิดผลจากความพยายามด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจแล้วก็ จงรักภักดี นะ ไม่ไขว้เขวนะเชื่อฟังพระองค์นะมีชีวิตที่ ไม่มีทิฏฐินะครับ ข้อที่5นะครับแต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิ แล้วก็จะได้รับตามที่ทูลขอ นะครับเมื่อเผชิญกับการทดสอบการทดลองเราไม่เข้าใจว่าจะ พระเจ้าให้สิ่ง สถานการณ์นั้นเกิดขึ้นเพื่ออะไรเราไม่เข้าใจเราไม่รู้ว่าจะผ่านได้ยังไงพี่น้องครับมันคือ การ ยกระดับชีวิตนะแต่ละระดับแต่ละระดับนะเราไม่รู้ว่ามันจะผ่านได้ยังไงก็ให้อธิษฐานนะครับพี่น้องอธิษฐาน เมื่อพูดถึงสติปัญญายากอบไม่ได้พูดถึงเรื่องความรู้เท่านั้นแต่พูดถึงความสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ในสภาวะที่ยากลำบากเมื่อใดก็ตามพี่น้องที่เราขาดสติปัญญาเราสามารถที่จะทูลขอพระเจ้าและพระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นแก่เราด้วยพระทัยที่กว้างขวางนะคริสเตียนไม่จำเป็นที่จะต้อง คล้องต้องคลำหาหนทาง ด้วยความจำกัดของตัวเองนะไม่ใช่เป็นคนที่ตาบอดต้องคลำหาหนทางในความมืดนะ พระเจ้า นะพร้อมที่จะประทานสติปัญญาเพียงแค่เราอธิษฐานเราก็ทูลขอต่อพระองค์สติปัญญาหมายถึงการใช้วิจารณญาณนะสติปัญญาเริ่มต้นจาก การยำเกรงพระเจ้า นะซึ่งนำไปสู่การดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับผลก็คือสามารถที่จะแยกแยะผิดชอบชั่วดี นะพระเจ้าทรงเต็มพระทัยที่จะประทานสติปัญญา แก่เราทุกคนนะครับ แต่เราจะไม่ได้รับหากว่าเป้าหมายในการทูลขอนั้น มีศูนย์กลางอยู่ที่ตัวเองนะไม่ใช่อยู่ที่พระเจ้านะเราต้องฟัง เสียงจากพระเจ้านะครับ แล้วก็จากนั้นก็ลงมือนะอ่านพระวจนะคำของพระองค์พระองค์ก็จะเปิดเผยผ่านเรานะผ่านทางการเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์พี่น้องครับถ้าใคร นะ ไม่มีขาดสติปัญญาไม่เข้าใจอธิษฐานเลยนะครับอธิษฐานทุกเรื่องเลยนะครับนะ เรา ข้อที่6นะครับ เวลาขอแต่จงขอด้วยความเชื่อและไม่สงสัยเพราะว่าคนที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ถูกลมพัด ซัดไปมานะครับ ไม่นิ่งนะครับ ข้อที่7นะคนคนนั้นจงอย่าคิดเลยว่าจะได้รับสิ่งใด จากองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาเป็นคนสองจิตสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางของตนนะครับ ข้อที่9ให้พี่น้องที่ต่ำต้อยภาคภูมิใจเมื่อได้รับการเชิดชูและคนมั่งมีก็ภาคภูมิใจเมื่อต่ำต้อยลงเพราะเขาจะร่วงโรยไปเหมือนดอกหญ้าเพราะว่าเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นพร้อมกับความร้อนแรงกล้าก็ทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งและดอกหญ้าก็ร่วงหล่นแล้วความงามของมันก็สูญสิ้น คนมั่งมีก็เช่นกันเขาจะสูญสลายไปในระหว่างที่เขากำลังวุ่นวายอยู่ กับการ ดำเนินธุรกิจ คนที่สู้ทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อเขาผ่านการทดสอบแล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับคนทั้งหลายที่รักพระองค์ อย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่าพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้าเพราะว่าพระเจ้าจะไม่ถูกความชั่วล่อลวงและพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงใครเลย เนี่ย ข้อที่14แต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตนเองคือถูกตัณหานั้นล่อลวงและชักนำเมื่อตัณหา ฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาป และเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตายพี่น้องครับตัณหาของตนเองโดยแก่นสารแล้วการทดลอง มาจากความปรารถนาภายในซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ความปรารถนาภายในคือตัวตนของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทดลองเรานะครับ มีความโน้มเอียงภายในตัวเรานะถ้าเราไม่สามารถที่ต่อสู้กับความปรารถนาที่ชั่วแล้วก็ชำระล้างให้บริสุทธิ์ได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วความปรารถนานั้นจะนำเราไปสู่ความบาปแล้วก็ความตายในฝ่ายวิญญาณในที่สุด นะครับ นะ เป็นเรื่องง่ายที่ จะโทษคนอื่นแล้วก็แก้ตัวเมื่อคิดชั่วหรือทำผิดพี่น้องครับการแก้ตัวหมายถึง การบอกว่า เป็นความผิดของคนอื่น เป็นเรื่องช่วยไม่ได้ใครๆก็ทำอย่างนี้ เป็นแค่ความผิดพลาดอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบซาตานทำให้ฉันทำอย่างนี้ ถูกบีบบังคับให้ทำไม่รู้ว่าผิดนะพระเจ้าทดลองฉันพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่คนที่ทำผิดแล้วก็แก้ตัวนะคนที่แก้ตัวจะโยนความผิดไปให้คนอื่นหรือสิ่งอื่นแต่ในทางตรงข้ามคนที่เป็นผู้เชื่อเราที่เป็นคริสเตียน เราจะรับผิดชอบ ในความผิดพลาดของตนสารภาพทูลขอการอภัยจากพระเจ้าเอเมนไหมครับข้อที่16พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าอย่าถูกหลอกเลยของประทานที่ดีและเลิศทุกอย่างนั้นมาจากเบื้องบนคือมาจากพระเจ้าผู้สร้าง แห่งบรรดาดวงสว่างในพระคัมภีร์ไม่มีการแปรปรวนหรือเงาของการเปลี่ยนแปลง เมื่อตั้งพระทัยแล้วพระองค์ทรงให้เราบังเกิดด้วยพระวจนะแห่งความจริงเพื่อให้เรา เป็นผลิตผลแรก ของสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงเข้าใจในเรื่องนี้คือให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธเพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ก่อให้เกิดความชอบธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นจงขจัดความโสมมทุกอย่างและความชั่วที่มีอยู่ ดัดดื่นและด้วยใจที่สุภาพอ่อนโยนจงน้อมใจรับพระวจนะซึ่ง ขออภัยที่ทรงปลุกฝังไว้แล้วนั้น ซึ่งสามารถช่วยจิตวิญญาณของพวกท่านให้รอดได้พี่น้องครับเราต้องขจัด เอาความโสมมทุกอย่างนี้ นะออกจากชีวิตของเราแล้วพระวจนะของพระเจ้า นะคำเทศนาคำสั่งสอนต่างๆจะสามารถเข้ามาในชีวิตของเราได้นะถ้าเราไม่เอาออกไป พระวจนะคำของพระเจ้าไม่สามารถที่จะเกิดผลในชีวิตของเรานะครับพระเจ้าทรงบัญชาผู้เชื่อให้ทิ้งสิ่งโสมมทั้งสิ้น ซึ่งแทรกซึมนะอยู่ในสังคมที่เสื่อมทราม และจ้องจะเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของพวกเขานะครับพระคัมภีร์สอนเราถึงสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับประชากรที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าดังนั้นเราต้องมุ่ง ที่จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับความไม่บริสุทธิ์นะหรือความลามกทั้งปวงนะเราต้องรู้ว่าการอนุญาตให้ความโสมมทางศีลธรรมอย่างหนึ่งอย่างใดเข้ามาสู่ชีวิต นะ เข้ามาสู่นะ บ้านของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาที่หยาบโลนหรือความ ลามกอนาจารต่างๆนะผ่านวิดีโอวิดีทัศน์ผ่านทางโซเชียลนะครับ จะทำให้ ชีวิตของเรานั้น นะปิดกั้น พระวจนะคำของพระองค์นะครับ พระวจนะคำของพระองค์จะปลูกฝังในชีวิตของเราไม่ได้ถ้าชีวิตของเราไม่พร้อมหรือยังมีความโสมมอยู่ข้อที่22นะครับแต่จงเป็นผู้ประพฤติตาม พระวจนะไม่ใช่เพียงผู้ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเอง เพราะถ้าใครเป็นเพียงผู้ฟังพระวจนะและไม่ใช่ผู้ประพฤติตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวเองในกระจกเงาเพราะว่าเมื่อเห็นแล้วก็จากไปและลืมในทันทีว่าตัวเองเป็นอย่างไรแต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบซึ่งธรรมบัญญัติ แห่งเสรีภาพ และตั้งมั่นอยู่ในธรรมบัญญัตินั้น ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้รับความสุข ในการประพฤติของตนถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนมีธรรมะแต่ไม่ได้ควบคุมลิ้นของตน เขาก็หลอกลวงจิตใจของตนเองและธรรมะของคนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ธรรมะที่บริสุทธิ์ไร้มลทินเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าพระบิดานั้นคือการช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายที่มีความทุกข์ร้อนและการรักษาตัวให้พ้นจากราคีของโลกพี่น้องมาถึงสรุปนะลักษณะชีวิตที่มีจุดยืนที่มั่นคงประการที่หนึ่งก็คือเผชิญกับการทดสอบชีวิตด้วยความยินดี เอเมนนะครับพี่น้องเรายินดีไหมที่เราจะเผชิญกับการทดสอบในแต่ละด้านในชีวิตของเรา นะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นกังวลหรือว่าเอ๊ะ เราจะเข้าสู่การทดสอบการทดลองเพื่อที่จะผ่านเนี่ยนะได้อย่างไรนะพี่น้องครับ เมื่อพระเจ้าอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นเพื่อที่จะทดสอบเพื่อที่จะฝึกเราพระองค์รู้ว่าเรามีกำลังแค่ไหนนะถ้าเราเชื่อฟังแล้วก็ทำโดยการ พึ่งในพระองค์พี่น้องครับทุกอย่างที่พระเจ้าให้เราถูกทดสอบพระองค์จะช่วยเราในส่วนที่เราไม่สามารถทำได้และเราจะผ่าน พระเจ้าต้องการให้เราผ่านไปทีละขั้นทีละขั้นฉะนั้นทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะ มันคือบันได ไม่ใช่กำแพงบันไดที่ทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นทางเดียวฉะนั้นขอให้เรามีความยินดีนะฮะยินดีที่จะ ฝึกเพื่อที่จะทำเพื่อที่จะ ถูกทดสอบนะไม่ต้องกลัวนะ สองนะลักษณะชีวิตที่มีจุดยืนที่มั่นคงคือมีสติปัญญาในการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆพี่น้องครับเรามีสติปัญญาที่จำกัดแต่พระเจ้าที่อยู่กับเรา เป็นแหล่งแห่งสติปัญญาซึ่งไม่มีข้อจำกัดใดๆเราไม่รู้เราไม่เข้าใจอธิษฐานบอกกับพระองค์อ่านพระคำของพระองค์ เวลาเราอธิษฐานแล้วเราไม่ใช่ว่า เป็นแบบงมงายหรือเพ้อเจ้อเพ้อฝันเลื่อนลอยไปเราต้องมีจุดเป้าหมายก็คือพระเจ้าจะตรัสเราผ่านอะไรผ่านทางพระคำของพระองค์เราต้องอ่านศึกษานะครับทำความเข้าใจ แล้วก็ ลักษณะประการที่2ประการที่3ก็คือชนะการล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองต้องเอาชนะใจตัวเอง ต้องเอาชนะ ความอยากความต้องการความปรารถนาของตัวเราเองให้ได้นะครับอย่าให้ความสะดวกสบายนะหรือ โลกวัตถุสิ่งของเนี่ยนะที่เราปรารถนาเนี่ยนะเป็นตัวล่อลวงแล้วก็ทำให้เรา นะหวั่นไหวนะเพราะฉะนั้นคนที่เขามีจุดยืนที่มั่นคงนะตัวของเขาไม่สามารถที่จะล่อลวงเขาได้วัตถุสิ่งของต่างๆก็ไม่สามารถที่จะเอาชนะ ชีวิตของเขาได้นะครับต้องนิ่งต้องไม่หวั่นไหวประการที่4ก็คือไวในการฟังช้าในการโกรธพี่น้องครับนี่คือ ไวในการฟังไม่ใช่ว่าได้ยินเสียงที่พูดหรือเสียงที่สื่อเข้ามาไวในการฟังก็คือฟังจนเข้าใจ ฟังแล้วทำความเข้าใจ ฟัง แล้ว ถ้าไม่เข้าใจก็ถาม ช้าในการโกรธก็คือบางอย่างสิ่งที่เขาพูดมานะ พี่น้องครับ ยกตัวอย่างเขาดูถูกดูหมิ่นนะเขา ด้อยค่าเราพี่น้องครับถ้าเราไวในการฟังเราจะรู้ว่าไอ้ที่เขาพูดเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างไรนะคนที่ก้าวขึ้นไปแล้วมีความประสบความสำเร็จเนี่ยนะเขาก็ผ่านการดูถูกดูหมิ่นเนี่ย เยอะแยะมากมายแต่เขาฟังแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นกำลังสำหรับการที่จะก้าวต่อไปคือไวในการฟังแล้วก็ สำหรับเราที่เป็นผู้เชื่อเราต้องไวในการฟังพระวจนะคำของพระองค์พี่น้องครับเรา ชอบมากนะว่าพระเจ้าอวยพรพระเจ้าให้ประสบความสำเร็จให้สุขภาพแข็งแรงพระเจ้านะแต่ถ้าเกิดพระเจ้าบอกว่านะ เราไวในการฟัง ที่จะ ยกโทษให้อภัยคนรอบข้างไหมเรา ไวในการที่จะ ขึ้นดีกับคนที่ ขัดเคืองใจกันไหม เราพร้อมที่จะแบ่งปัน สิ่งดีๆให้กับคนที่ข่มเหงเราแช่งด่าเราไหมคือ ต้องไวในการฟังในเรื่องเหล่านี้นะครับทุกๆด้านนะไม่ใช่ว่าพอพระเจ้าบอกให้ ต่อไปยกโทษให้ไปกับศัตรูหรือคนที่เขาทำไม่ดีต่อเรานะโกรธพระเจ้าไม่พอใจพระเจ้าไม่ใช่นะครับ ประการที่5ก็คือประพฤติตามพระวจนะคำของพระองค์ ฟังแล้วฟังจนเข้าใจเข้าใจแล้วก็ทำนะ เวลาเราทำตามนี้แสดงว่าเรามีความเชื่อ ถ้าเราไม่มีความเชื่อเราไม่ ก้าวออกไป นะถ้าเราไม่มีความเชื่อว่า รถของเรามันจะพาเราไปถึง เป้าหมายปลายทางเราก็จะไม่ใช้รถคันนั้นนะถูกไหมครับดังนั้นการประพฤติตามก็คือ การ ดำเนินชีวิตตามที่ นะเราได้ เรียนรู้แล้วก็เข้าใจพี่น้องครับนี่คือลักษณะ5ประการนะ ผ่าน ยินดีที่จะเผชิญกับการทดสอบนะมีสติปัญญานะชนะการล่อลวงตัณหาของตัวเองไว้ในการฟังแล้วก็ประพฤติตามพระวจนะคำของพระเจ้ามาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระองค์พี่น้องครับ จุดยืนของคุณมั่นคงแค่ไหนอย่างไรในเวลานี้ ผมเชื่อว่าพี่น้องก็เอาไปคิดแล้วก็ทบทวนว่าเอ๊ะฉันมั่นคงแค่ไหนแล้วในเวลานี้หวั่นไหวแค่ไหนนะถ้า คุณลักษณะ5ประการนี้อยู่ในชีวิตของพี่น้องพี่น้องมีความมั่นคง อย่างแน่นอนนะครับอะไรคือคำสั่งที่ช่วยเรา มั่นคง นะมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ ลืมแก้ไปนะครับ พี่น้องครับ ขอพระเจ้านำเรามีคำสั่งหลายอย่างนะ อย่าโกรธเร็วนะไวในการฟังนะอย่าให้ ตัวเองเนี่ยมา ล่อลวงตัวเองมีเยอะแยะนะครับ เอาไปใคร่ครวญแล้วก็ทำตามนะ จะทำตามคำสั่งและหนุนใจคนรอบข้างให้ทำตามอย่างไรพี่น้องครับชีวิตของเราที่มั่นคงก็จะทำให้คนรอบข้างได้รับการหนุนใจนั่นเอง ให้เราทำอ่านแล้วเอาไปทำแล้วจะมีผลต่อชีวิตของคนรอบข้าง เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าเราพัฒนาที่จะมีชีวิตที่มั่นคง มีจุดยืนที่หนักแน่นไม่หวั่นไหวขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป